สี่ดาบนะคะ ควีนดาบ อารมณ์ร้อนกันทั้งคู่เลย Temperance นะคะ Hangman ความสัมพันธ์นี้มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะ เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันนิ่งไป เขานิ่งคุณนิ่ง แต่คุณเนี่ยจะใจร้อนกว่าเขา หรือคุณจะเป็นฝ่ายตัดเขาเนี่ยแหละ หรือตอนที่ทะเลาะกันคุณน่าจะเป็นฝ่ายวีนนะคะ เหวี่ยง หรือบอกแบบบอกเลิกหรือไม่เอาแล้วในความสัมพันธ์เนี้ย แต่คุณรู้ไหมว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มันจะมีการกลับมาคืนดีกัน เพราะว่ายังคิดถึงกัน แล้วก็ยังตัดกันไม่ไม่ขาดเนาะ มันเหมือนมีโมเมนต์อะไรบางอย่างที่ยังลืมกันไม่ได้ค่ะ แล้วก็ติดอยู่ในหัว คือคิดแหละ คิดถึงกันตลอดอะ แต่เขาอะเห็นว่าคุณดุอะ คุณดุใส่เขานะคะ เรารู้สึกแบบนั้นเนี่ย เขาอยากจะเดินเข้ามาบอกคุณด้วยซ้ำว่าดีกันนะ แต่ว่าเขายังไม่รู้เลยว่าคุณจะให้เขาแบบ เออเป็นแบบไหน ตอนเนี้ยแค่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดก็ได้อะ แค่กลับมาในชีวิตก่อน คุณก่อนอะ เพราะจริงๆเขาก็เองก็ดีใจถ้าคุณมีความสุขเขาก็อยากให้คุณมีวันที่ดีค่ะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะง้อคุณแบบไหน แค่คุณให้เป็นเพื่อนเขาก็ดีใจมากแล้วนะ เพราะอย่างที่บอกว่าคุณดุอะ คุณดุมากนะคะ เพราะสถานการณ์มันนิ่งไป คุณอาจจะทนมาตลอดแล้วก็ได้เนาะ แต่เขาอยากขอโอกาสนะคะ อยากขอโอกาส อยากมีการเริ่มต้นกันใหม่ดีกันเป็นเพื่อนกันก็ได้นะคะ หรือว่าป่ะ หรือว่าแบบยังไงก็ได้ให้มีกันอยู่ในชีวิตอะค่ะ ประมาณนั้น ถ้าถามว่าเขาเอ่อแฟนเก่าของคุณจะกลับมาไหมกองนี้ก็กลับ กลับมาในฐานะไหนก็ได้ที่คุณให้อยากให้เขาเป็น เป็นเพื่อนก็ได้ เป็นคนที่อยู่ในชีวิตก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องกลับมาเป็นแฟน ขอแค่อยู่ในชีวิตคุณก็พอนะคะ ประมาณนี้ ใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะ